แนะนำ Civic FC นะคะเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ได้เป็น Honda Civic FC และที่สำคัญนะคะคันนี้เนี่ยเลขไมล์นะคะอยู่เพียงแค่ เก้าหมื่น กับอีก สี่พัน กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์แท้ประวัติศูนย์นะคะ มาพร้อมกับดอกเบี้ยนะคะสุดพิเศษเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหาหรือว่าตามหาอยู่นะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดยิบเต็มกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นนะคะ กันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็มีรถสวยเข้ามาใหม่นะคะ แนะนำอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ซึ่งก็จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นนะตอนนี้เลยนะคะ กับ Honda Civic FC นะคะ รุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล ได้เป็นรถปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า กับราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ปะเดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลย สำหรับโฉม Honda Civic FC นะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลย พร้อมโลโก้ Honda อยู่ตรงกลาง มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน แปด กไก่ชชิง เจ็ดหกศูนย์แปด จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ ถัดมาที่ชุดโคมไฟด้านหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ไฟ daylight มาให้ครบอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน ด้านล่างติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดมาที่ด้านแก้มทั้งสองฝั่งเลย ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะคะ สเปคเดิมจากโรงงานขอบ สิบหก นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวแม็กนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยขูดหรือว่าปีนฟุตบาทเลย มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ รหัสยาง สองหนึ่งห้าห้าห้า อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะ ก็ดอกยางยังลึกยังดีอยู่เลยนะคะ ส่วนรายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะ ก็น็อตยึดทุกตัวนะคะ ยังอยู่ครบสภาพสมบูรณ์เลย ถัดมาที่กระจกบานด้านหน้านะคะนี่ยังเป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ถัดมาที่หูของกระจกมองข้างตรงนี้นะคะ ทั้งพับและปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวติดมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ แล้วก็ฝาครอบเนี่ยจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยอ่ะและตัวกระจกบานด้านข้างทุกบานนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ Honda เช่นเดียวกัน แปลว่ากระจกเดิมไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน มือเปิดด้านนอกนะคะ จะเป็นแบบ Smart Entry ทำมาจากวัสดุโครเมียมด้วยนะคะ ถอยหลังดูภาพรวมด้านข้างกันหน่อย สำหรับด้านข้างนะคะ ที่นุ่นจะให้ดูเลย คมสันเหลี่ยมด้านข้างอยู่ครบ และสีของตัวรถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงาน รับประกันไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลย ส่วนตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน รับประกันไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อน เชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า สำหรับชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวรูปตัว C แบบนี้เลยนะคะ เขาจะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอย รวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย และกระจกบานด้านท้ายก็มีการติดตั้งฟิล์มนะคะ ติดตั้งตัวไลฟ้า และมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถ และกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานอยู่เลย มีตัวอักษรโครเมียมตกแต่งไว้ที่ด้านท้ายนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นของเขา ตรงกลางมีโลโก้ Honda มีกล้องถอยติดตั้งจากโรงงาน ส่วนด้านขวาก็จะเป็นเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวนุ่นถอยหลังนะคะ เปิดห้องสัมภาระให้ดู ซึ่งสามารถนะคะทำการปลดล็อกที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ นี่เขาก็จะทำการปลดล็อกมาให้แบบนี้นั่นเองเนาะอ่ะเปิดเข้ามาดูภายในกันหน่อยนะคะ จะเห็นได้ว่า Honda Civic เอฟ ซี เนี่ยถือว่าเป็นรถที่มีห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บของได้เยอะเป็นอย่างมากเลย เปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมานะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองเครื่องมือแม่แรงครบทุกบล็อกเลยนะคะ รายละเอียดโครงสร้างด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะอ่ะไม่รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีน้ำท่วม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ รอยสีทางมะพร้าวก็สีเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะ มาเปิดให้ดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายกันหน่อยนี่ให้ดูใกล้ๆเลยว่าหัวน็อตเนี่ยเป็นสีเทาสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คทุกจุดนะคะ ก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์เลยนะคะ ให้ดูชัดๆใกล้ๆกันไปเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีเทาสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า ในเมื่อองค์ประกอบครบขนาดนี้นะคะ โครงสร้างก็เดิมๆนะคะ ประตูด้านท้ายหรือว่าประตูห้องสัมภาระเนี่ยก็ไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะอันนี้เราดูภายนอกเรียบร้อยแล้ว เราเข้าไปดูออปชันกันต่อเลยนะ เริ่มกันตั้งแต่แผงประตูนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเทานะ มือเปิดด้านนอกก็เมทัลลิกสีมือเปิดด้านในขออภัยด้วยค่ะ อันนี้ก็ทำมาจากเมทัลลิกสีเทานะคะ ตรงนี้ก็พับผูกกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้าง ตัวนี้ก็ควบคุมด้วยไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมานี้ก็จะเป็นตัวเซ็นทรัลล็อก ตัวล็อกกระจกและกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้า แต่ว่าจะเป็นออโต้เฉพาะคู่หน้าเนาะ อันนี้ปุ่มสำหรับเปิดห้องสัมภาระด้านท้ายนั่นเอง ต่อมาที่ตัวกุญแจนะคะ ก็จะเป็นนี่กุญแจ keyless พร้อมกับปุ่ม push start นั่นเองนะคะ ก็เพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่มนะคะสตาร์ทได้เลยเนาะ ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะจะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ ซึ่งนี่ควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็รับสายวางสายมี cruise control ด้านขวาด้วย สำหรับเลขไมล์นะคะ รถปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็เลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย กับอีก สามสิบสาม กิโล ซึ่งรับประกันวันเลขไมล์แท้ไม่เทียมไม่กอไมล์แต่อย่างใดเลย ต่อมาในส่วนของตัวเครื่องเสียงเห็นไหมคะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับจอทัชสกรีนเลย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ทั้งหมดเลย และเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ตัวจอนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยนะคะ ซึ่งสามารถปรับได้ถึง สาม ระดับเลย ต่อมาระบบแอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบแอร์แบบออโต้นะคะ ซึ่งปรับความเย็นให้อัตโนมัติเลยนะคะ ส่วนตัวเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะทรงตรงแบบนี้นั่นเองเนาะ อ่ะแล้วก็ตัวเบาะนะคะเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพค่อนข้างดีเลยนะคะ เห็นไหมตัวฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ตัวเบาะก็ไม่ช้ำไม่ทรุดและยังเป็นสีดำนะคะ ก็ดูแลรักษาได้แบบค่อนข้างง่ายเลยนะ ต่อมาที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้าเมื่อสักครู่เลยนะคะ สภาพค่อนข้างดีนะ ไม่ช้ำไม่ทรุดเลยนะคะ ตรงกลางสามารถดึงออกมาได้นะคะ ก็จะเป็นพนักวางแขน สามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำได้ด้วย ถ้าไม่ใช้ก็เก็บขึ้นไปแบบนี้เลย ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าปูให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ก็ภายในนะคะจะค่อนข้างกว้างนั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ สุดท้ายนะคะในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่จะดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะมาเดี๋ยวเรานะคะ ก็มาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Honda i-VTEC นะขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ซึ่งรับประกันเครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม และไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาอย่างแน่นอนนะคะหัวน็อตฝากระโปรงเป็นสีเทาสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์มากๆเลยนะคะน็อตที่เชื่อมต่อคานก็เป็นสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ แต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะ อยู่ครบทุกจุด เห็นไหมคะ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คฝั่งนี้ก็สภาพดีสมบูรณ์นะคะ หัวน็อตฝากระโปรงสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ อ่าส่วนสติกเกอร์ต่างๆที่มาจากโรงงาน สติกเกอร์มอกนะคะ สติกเกอร์สีอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำและที่สำคัญไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปนะคะ ของตัวรถได้ทุกคันเลยนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถเข้ามาใหม่ที่นุ่นรีวิวให้ชมกันในคลิปนี้กับ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ